แล้วก็สวัสดีด้วยนะครับผมในรายการคุณโอ Channel นะฮะเดี๋ยว ไม่ไป เราอยู่กับรายการ คุณโอ Casting Gaming Rock นะฮะวันนี้เราจะมาสอน การ ลง mod ปืน GTA San Andreas นะฮะลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะฮะ เดี๋ยวอันดับแรก โหลดตัวนี้มาฮะนี่โหลดมาเสร็จปุ๊บมันจะได้เป็นWinRAR หรือไฟล์ของคุณนะฮะ เข้าไปตรงนี้เข้าที่ Cleo ครับ นี่ฮะเห็น WinPam WPM เวอร์ชัน V2 V2 CS นะครับ .cs ก็คือใน Cleo ฮะ เข้าไปที่คุณลงGTA ไว้ แต่ต้องมี Cleo นะฮะ Cleo อยู่ใต้ description เช่นกัน นะครับ แล้วก็ลากเข้ามาใส่เดี๋ยวแค่สิ้นปิดก่อน แล้วก็ลากตัวนี้เข้ามาใส่ ชื่อ แล้วก็เหลืออันหนึ่งเข้าไปที่ Keotech ครับ Keotech FXT โอเค แค่นี้ก็เป็นการลง mod ปืนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดไปอยู่ในเกมกันเลยโอเค ไปกันครับ ปิดก่อน ทำไมใช้ แคนซินรีคอนแล้วมันชอบเมาส์กระพริบอย่างเงี้ย ไปเข้าไปดู GTA กันเลย เห็นเมื่อกี้อาจจะเห็น mod ผมลงเยอะๆว่า Cleo ไม่อะไรเต็มเลย ลงไว้เยอะมาก โอ้ยหาเลยเนี่ย โอ้ย ที่ตื่นมาทำแต่เช้าเลยเนี่ยไก่ยังขันเลยเนี่ย โอ้ย มาฮะ เล่นไม่โหลด save มาเล่นนะจริงๆเล่นจบไปแล้วแหละแต่ลง Windows คอมมาขี้เกียจเล่นนะแม่งยากไอ้ภารกิจรถ มหาปลัย พัน มหัศจรรย์พันลึกไอ้รถเด้งอ่ะ ไม่ผ่านแล้วทีผมลง mod Cleo เปลี่ยน skin นี่ ขออย่าใช้สูตรนะครับ เป็นยังไงเล่นจบแล้วไม่มีอะไรทำแล้วแหละ จบแล้วต้องกินนี่ ลง skin หลายๆอย่างไว้ไปดู การเสกปืนกันเลย ให้ทุกคนกด Ctrl เฮ้ย มันอัดหน้าจอเกมไหม ให้ซิลิคอนอะไรเนี่ย กด7นะ7มันเสกรถ หรือว่าลืม แต่มันโดดกระโดดชิป เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ๋อ เรื่องครับ เมื่อกี้ไปดูคลิปที่เปิดเอาไว้มา เขาบอกว่าให้กด พิมพ์เลยครับ GUNS กันเยอะ กันเยอะอ้าว นี่ยังมีไม้อะไรต่างๆนานานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคาตาน่า ชอบคาตาน่า อันนี้นะฮะคาตาน่า ปืน ก็มี Desert Eagle Silver Gun 9 มม ว้าวเนี่ย Desert Eagle แรงสุด อันไหนแรงอันไหนดีเราเอาอันนั้นค่ะ จริงๆไม่มีใช่แต่ปืนอย่างเดียวนะเนี่ย combat แบบเนี้ยเท่ดีแต่มันบั๊กอะไม่เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค ต่อไปก็ไปดูที่NG ใครก็รู้ว่ามี MP5 M4 เป็นแบบนี้ AK เป็นแบบนี้เอา M4 ต่อไปไรเฟิล มีไรเฟิลธรรมดาแล้วก็ sniper rifle ไรเฟิลธรรมดา Heavy Pot คือพวก อาวุธหนักๆใหญ่ๆแบบเนี้ยแบบพวก RPG RPG เอาค้างไอ้เชี่ย ค้างช่างแม่งโอเคก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ